สวัสดีครับวันนี้ลุงสานพามาดูน้ำตกครับ บนเขาครับสวยงามมาก นู่นจากข้างบนนู่นนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับช่วงเนี้ย มันเป็นแอ่งครับ ประมาณนี้ครับผม นี่จากข้างล่างครับ ลุงอยู่ข้างบนครับ ไหลจากนี้ครับ อันนี้ช่วงต่อที่สองนะครับ ไหลจากภูเขาครับผม ทีนี้ลุงจะขึ้นไปข้างบนอีกครับ โอเคนะ ติดตามข้างบนครับผม อันนี้ข้างบนครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ก็อีกจุดหนึ่งครับน้ำใสมากเลย แต่ตัวนี้ไม่ค่อยสูงครับ เหมาะแก่การพักร้อนช่วง หน้าร้อนนะครับ กล้องไม่โฟกัส โอเคครับ เราไปดูจุดอื่นกันครับ ครับจุดนี้ตกแรงมากเลยครับผม นู่น ถ่ายไม่ได้ครับ มันเป็นละอองอ่ะ ลงมาข้างล่างครับ แรงมากอ่ะจุดนี้ครับ โอเคครับไปดูจุดต่อไปครับผม ครับนี่ก็อีกจุดหนึ่งครับน้ำใสมากเลย นู่นครับไหลจากข้างบนนู่น เห็นไหมครับ ลุงก็จะเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ นี่ครับ จุดที่ว่าลุงสานจะพามาดูครับผม ไหลจากบนภูเขามาครับ สวยงามมาก ถ้าเป็นหน้าฝนนี่โอ้โห อลังการครับผม แต่มันอยู่ลึกครับผม จะเข้าได้เฉพาะหน้าแล้งนะครับ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ ครับใกล้สุดแล้วครับตอนเนี้ย นู่นครับ ไหลมาจากข้างบนนู่น สวยงามครับ ตามธรรมชาติครับน้ำตก บนดอยครับผม ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวลุงจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับ ไปครับ ครับนี่ก็อีกจุดหนึ่งครับผม น้ำตกสูงมากเลย เห็นไหมครับ นู่นข้างบนนู่นเลยครับ ปีนไม่ไหวครับ สูงเกินครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม น้ำตกสวยๆครับ ครับผมนี่คือจุดสุดท้ายครับ เรามาดูครับ เป้าหมายที่เราต้องการมาวันนี้ครับ นู่นครับ สวยไหมครับ โอเคครับผม วันนี้ลุงสานก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม